พี่น้อง สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะจ๊ะ วันนี้พ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้า วันนี้สาวปลาสิพามากินตำไส้ตันจ้ะพี่น้อง ตำไส้ตันแกล้มกับหมากมะระจ้ะ กับผักสลัดคอสกับหมากงูเหี่ยวจ้ะพี่น้อง นี่ หมากงูเหี่ยวจ้ะ <laughs> ตำไส้ตันเบิ่ง ตำใส่หัวกระเทียมโทนจ้ะพี่น้อง โอ้ย เบิ่งน้ำ เตื้องๆ เลยจ้ะพี่น้อง น้ำแบบหลายจ้ะ เป็นตาแซ่บคักจ้ะพี่น้อง ก่อนสิไปกินกันนะจ๊ะ ฝากพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินแหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ไปลุยกันเลยจ้ะพี่น้องจ๋า บ่เว้าหลายยายห่าง จวดๆ กันเลยจ้ะ เนี่ย เบิ่งติละจ้ะพี่น้อง น้ำหลายคักพี่น้อง สด ได้ข้าวปุ้นมากินกับพร้อมมัน ข้าวปุ้นเส้นแห้งจ้ะพี่น้อง แบบสีนั่นสีนี่นะจ๊ะ สาวปลามาลวกเอา โอ้ย ฝนตกเด้จ้ะพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกตะวันฮ้อนเอาหลายจ้ะ ฮ้อนเหงื่อแตกเลยเนาะ ไส้ตันแซ่บๆ จ้ะพี่น้อง แซ่บอีหลี กรอบๆ เลยอะพี่น้อง ซดใส่น้ำนำ น้ำกรึบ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  ว่าได้เลยจ้ะพี่น้อง กินกับตำอีหยังกะแซ่บจ้ะ ว่า ดูเส้นข้าวปุ้น พี่น้อง อันนี้หมากงูเงี้ยวจ้ะ โอ้ย พี่น้อง คำใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมหมากกระเทียมโทนจ้ะ แซ่บ หมากอันนี้สาวปลาลวกแล้วเด้อจ้ะ ลวกน้ำมา ลวกฮ้อนมาแล้วจ้ะ เสียงกัดแข้วเจ้าของจ้ะ เผ็ดดีตะนาย แต่กะแซ่บเป็นตะนายจ้ะ <laughs> พี่น้อง แซ่บคักพี่น้อง โอ้ เผ็ดอยู่เด้อพี่น้อง อู้ ยาวๆ เลยจ้ะพี่น้อง ท้องฮ้อง น้ำเหี่ยออกปาก ข้างหัวจ้ะพี่น้อง คำสุดท้ายจ้ะพี่น้อง บ่เบิดปานใดจ้ะพี่น้องจ้ะ เหลือน้ำไว้ซดจ้ะ น้ำหลายคักจ้ะพี่น้องเบิ่ง น้ำเต็มถาดเลย อู้ย เผ็ดคักขนาดพี่น้อง <laughs> เอาละจ้ะ ไปละจ้ะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อต่อไปเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า กราบสวัสดีจ้า